สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ BTube ช่องนี้นะ หรือว่า ATube เก่านั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลาเข้ามารับชมช่องนะคะ รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาให้ แล้วก็ท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วย เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรียกกันว่าหยอกเย้ากันไม่หยุดเลยนะคะ ตอนที่คุณแอฟไปถ่ายรายการค่ะ แม่จีนยังเอาคลิปมาลงต่อเนื่องโดยเฉพาะตัดท่อน ถ้าใครได้ดูนะรายการที่คุณแอฟเป็นพิธีกรอยู่ที่มีคุณปิงปองด้วยแล้วก็แม่แพทณปภาด้วย ก็ยังแซวกันกับแม่แอฟไม่หยุดเลยนะคะ ก็คุณแอฟบอกว่าเนี่ยก็เวลาเล่น ไอ จี ใช่ปะปัดไป ก็เจอกงยูก่อนเลยอ่ะ คุณปิงปองก็เลยแซวบอกกงยูอีกแล้ว ใช่ไหมเออแม่จีนเขาก็ขำกันนะคะ แถมคุณปิงปองยังชงเข้าไปอีกบอกว่าอ้าวแล้วถ้าปัดไปต่อแล้วเจอคุณนนกุลจะว่าไง คุณแอฟก็เลยบอกปัดทิ้งไปเลย ก็แซวกันขำๆมานะคะ แม่จีนฟังก็ขำกากเลยบอกโอ้ยนนกุลน่าสงสารเหลือเกินโดนปัดทิ้งอีกแล้ว ตามเคย กงยูมาที่หนึ่งเออ ก็นะคะอ่ะมาดูความเห็นแรกจากนะแม่จีนกันหน่อยช็อตนี้เขาขำกันมากเลย แม่จีนบอกว่าจากเสฉวนนะคนที่เอาท่อนนี้มาลงอ่ะเขาบอกว่าแหมคุณแอฟก็พูดไปเวลาคุณแอฟเลิกงานกลับบ้านก็จริงๆก็อยากจะจับมือกับคุณชานนท์นั่นแหละใช่ไหมล่ะแต่พอตอนอยากจะจับมือคุณชานนท์คุณชานนท์ก็บอกว่าโอ้แล้วก็ปัดมือคุณแอฟออกไปนะคะแล้วก็บอกว่าแกล้งแซวนะในมุมกลับกันก็คือคุณชานนท์บอกว่าฉันชอบกงยูเออก็เลยทำแล้วก็มีสติกเกอร์โกรธกับหน้าร้องไห้มาแล้วก็วงเล็บวงเล็บปลอเขาบอกว่าผู้ชายขี้ห่วงร้อยทั้งร้อยก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบนี้แหละก็คือแซวกลับว่าถ้าในทางกลับกันเป็นคุณแอฟโดนบ้างอย่างเงี้ยก็คือจะมาจับมือคุณชานนท์แล้วคุณชานนท์ก็ปัดตกไปปัดทิ้งแล้วก็บอกฉันชอบกงยูว่าคุณแอฟจะรู้สึกยังไงแซวกันไปแซวกันมาขำๆนะคะเนาะเออแล้วก็จากเจียงซูก็มาบอกพี่แอฟชอบปากแข็งแล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมาเลยนะจากกวางตุ้งก็บอกโอ้ยพี่เขยเศร้าเลยงานนี้เออแต่ละคนนี่ก็คือทั้งขำทั้งฮาคุณนนกุลอะนะถ้ามาเจอช็อตนี้จะต้องแบบว่าเอ้ยนะส่วนเจ้าเจียงเจ้าเจียงบอกว่า โอ้ยช่วงนี้พี่เขยกับพี่สาวไม่มีโมเมนต์หวานๆกันเลยเหรอ เมื่อไหร่นะทั้งสองคนจะมาเจอกันอีกอะนะคะ จากเสฉวนคนที่เอาโพสต์นี้มาลง ด้อมคุณชานนท์กับคุณแอฟอะเขาอยู่ตรงนี้แหละ เสฉวนกวางตุ้งอันเนี้ย เสฉวนบอกว่าคุณชานนท์ช่วงนี้กำลังยุ่งกับการถ่ายละครอยู่นะ แล้วก็ส่วนพี่แอฟอะก็เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยว ก็คิดว่าคงใกล้จะเจอกันแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะส่วนมากเขาก็จะหยุดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยได้มาเจอกัน เพราะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานใหม่แล้วด้วยเนาะ ก็อาจจะต้องอีกสักพักหนึ่ง อ่า จากกวางตุ้งบอกว่า เดี๋ยวนะ พี่แอฟเพิ่งมาทำงาน แล้วพี่เขยจะมารับไหมอะ เออ นะ แล้วก็หัวเราะน้ำตาไหล ก็คือแซวอะค่ะ แม่จีนชอบแซวคู่นี้นะ จากเจียง เจ้าเจียง เจ้าเจียงบอกว่า หลายวันไม่ได้สวีทกันแล้วว่ากำลังรอให้เขาทั้งคู่มาเจอกันเร็วหน่อยกว่านี้ได้ไหม เออ อย่าให้ต้องรอนาน เออ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณนี้นะคะ ชงชิ่งเข้ามา ชงชิ่งหัวเราะมาก่อนเลยค่ะ บอกฮ่า เขาบอกคู่นี้นี่มันหวานกันจริงๆนะ ถัดมาจากเจียงซูบอกว่า โอ๊ย พี่เขยน่าสงสารจังเลย แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมานะ เสฉวนบอกว่า โอ๊ย ขำมากเลยอ่ะ เออ ประมาณว่าถูกปัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย และต่อมาก็คือจากอันเวย กวางตุ้งก็ส่งหัวใจกับนะดอกกุหลาบมาให้ เสฉวนก็บอกว่า อืม เนี่ยเดี๋ยวเธอลองดูนะ ฉันมีรูปคุณแอฟตอนไปเที่ยวที่ออสเตรเลียมาฝากด้วยในโพสต์ต่อไปนะคะ และหลังจากนั้นโพสต์ต่อไปพอไปส่องดูก็คือเป็นการรวบรวมนะคะ รูปภาพที่คุณแอฟไปเที่ยวออสเตรเลียมากับเพื่อนๆ แล้วก็น้องปีใหม่ด้วยเนอะ ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ น่ารักมากๆ แล้วเท่าที่ดูนะตอนนี้ก็คือฝั่งคนไทยก็ทำเนอะแฟนๆคนไทยอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเอาสองเรื่องมาปนกันไปหมดแล้ว เพราะว่ามันมีตัวเชื่อมคือคุณชาคริตใช่ป่ะ ที่เล่นซีรีส์คู่กันกับทั้งสองคนในสองซีรีส์ เรื่องแรกก็คือสงครามสมรสเล่นกับคุณแอฟ อันนั้นโดน โดนขึ้นศาลไม่ได้เป็นทนายใช่ป่ะ แต่พออีกเรื่องซีรีส์เรื่องหนึ่งใช่ไหม เล่นกับคุณนนกุล อันนี้เล่นเป็นทนาย ก็ขึ้นศาลเหมือนกัน โอ้แม่จริงก็ตัดต่อเหมือนคนไทยเลยนะ เออ แต่เขายังทำไม่ขนาดคนไทย คนไทยนี่ตัดเป็นแบบเอาเรื่องของคุณนนกุลกับคุณแอฟมาปนกันเลยอะ แล้วเขาก็แซวกันขำเลยนะคนไทยประมาณว่า แซวคุณชาคริตด้วย ประมาณว่าอ้าวเรื่องนั้นถูกฟ้องเรื่องนี้มาเป็นทนายเองเลยซะนั่น แล้วก็เนี่ยตัดต่อกันให้วุ่นเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันเลย เหมือนกับคุณแอฟ คุณแอฟเป็นนางเอกแล้วคุณนนกุลเป็นพระเอกใช่ป่ะแล้วก็มีคุณชาคริตอะขึ้นศาลด้วย ก็ขำกันมากเลยนะในคอมเมนต์คนไทยเนอะก็คิดว่าทุกคนก็คงได้เห็นกันแล้วล่ะ แม่จีนก็ทำรู้ป่ะทำเหมือนกัน แต่เอาเฉพาะฉากที่คุณแอฟกับคุณนนกุลอะ เออ ประมาณว่ามามาคล้ายๆคนละช็อตจากคนละเรื่องแล้วมาต่อกันเป็นเรื่องได้ แต่เอไม่ได้เอามาลงนะกลัวเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนอีก เออทำเหมือนกันก็จะให้รู้มันมี feeling อย่างนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้คนดูก็ชักจะงงๆแล้วว่าเฮ้ยที่ฉันดูเรื่องอะไรอยู่แล้วมันเกี่ยวกับศาลทั้งคู่ไง เออเขาก็ขำกันใหญ่แบบเออฉันชักจะงงแล้วว่าฉันยังไงอะไรยังไง เพราะว่าตัวเล่นละครคือคุณชาคริตเนี่ยเออคุณชาคริตต้องบอกนะว่าเล่นเก่งมากๆนะ เออเคยไปดู feedback ของแฟนๆชาวจีนนะแฟนละครน่ะ ที่เขาชอบดูละครไทยเขาบอกว่าเอาจริงนะดาราไทยนะ เล่นซีรีส์เก่งอ่ะเล่นเก่งอ่ะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกและหนึ่งในนั้นอ่ะมีคุณชาคริตอยู่ด้วยนะเอก็ไปดูนะโอ้โหที่เล่นกับคุณนนกุลน่ะ ประมาณว่ารับบททนายใช่ไหมคะสายตรงสายตานี่ อืมถ้าถ้านึกถึงไปสมัยก่อนก็คือบทบาทของดาราฮ่องกงเลยนะ ไม่รู้สิ บุคลิกคุณชาคริตมันไม่ใช่ของดาราเกาหลีอะเกาหลีมันจะอีกแบบหนึ่งฮ่องกงมันจะอีกแบบนึงถ้าใครเกิดทันนะ สายตานี่คือแบบ อืมมันได้มันได้มันได้สำหรับคุณนนกุลเอดูแลเรื่องล่าสุดใช่ไหมคะที่เล่นเป็นลูกกับคุณแท่งด้วย เออทั้งคุณแท่งทั้งคุณนนกุลนะ อืมเล่นเก่งไหมก็เล่นเก่ง ถ้าเทียบกับดาราไทยด้วยกันเล่นเก่ง แต่เอว่ามันยังได้มากกว่านี้อีกอะยังได้มากกว่านี้อีกนะ อันนี้ตามความรู้สึกเอเองนะ คือเล่นเก่งไหมเล่นเก่งแล้ว แต่มันยังได้มากกว่านี้อีกอะที่แบบ มันจะตราตรึงไปกว่านี้อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ มันขาดอะไรไปนิดนึงอะนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ ก็จะถึงมาตรฐานแบบของหนังเกาหลีหนังฮ่องกงสมัยก่อนอะแต่คุณชาคริตเนี่ยถึงน่าจะเป็นสายตามะ สายตากับแววตาคุณนนกุลนี่ให้เวลาอีกหน่อยนะ เพราะตอนนี้คุณนนกุลก็ยังถือว่าก็ยังยังนะยังหนุ่มอยู่อะยังเด็กอยู่อะในวงการอะให้เวลาอีกหน่อยอะคิดว่าบทบาทจะไม่แพ้คุณชาคริต เพราะคุณชาคริตตอนเข้าวงการมาใหม่ๆก็ยังไม่ถึงขั้นนี้นะ แต่นี่ไปแบบด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าคุณชาคริตทำถึงแล้วมาตรฐานพวกสายตาคือมันออกเลยอะเออแต่คุณนนกุลขาดอีกนิดเดียว นิดเดียว แต่ดูแล้วคุณนนกุลบทบาทอะไรอย่างเงี้ยจะต่างกับพระเอกไทยแล้วเขาจะไม่ค่อยเหมือนพระเอกไทยอ่ะการเล่นการอะไรนะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูความก้าวหน้าของคุณนนกุลนะว่า คิดว่าไม่นานอ่ะ อืม คุณนนกุลน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้อ่ะเอาเป็นว่าใครดูซีรีส์แล้วรู้สึกยังไงกันรู้สึกเหมือนเอไหมหรือว่าเออก็ได้แล้วสนุกมากเลยแต่สนุกซีรีส์สนุกนะคะเพราะว่าไปเป็นรีเมคของเกาหลีใช่ป่ะเออมันจะซึ้งๆหน่อยแล้วก็แบบมีสอบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยให้ติดตาม เออนะลองมาคอมเมนต์กันได้นะแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ